นยดนมแหมคตาขอบันท้าคนอุัวนายคอยใส่ืนแก้วป่นงยนใส่สาดเหีมน เพียน,นปฏิบติใสซองเทียน,นสีสีใสน้ำกระซองเลาเยงตายอโอ้ยตามปะเพงนีเพื่อนบุพเพเดือมการปอขอนำคู่ผู้เขาแกนเงาใหกวกควมคุณโอ้เป็นไอถ่วมเกินกว่าสีขอนขอพอดินตาตอบัวคนเขา คือเป็นปุ๊งเป็นเนา,าเนาวเย็นมุ๊แพ้กายแสสิ่งไม่ต้อยต้องน้ำคุม้มยาปล่อยไลย้โลกแน้มมีไว้บ่อยมีเริ่มหลางเน้มไปบูชาคุณกับะพออินตารายสิโอ้เอ็มกลำประวะรานาคุณพ่ออินตาไทยราช